สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังอยู่กับเอิญ Phanpira Saenkan ค่ะ วันนี้นะคะเอิญจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า The Last Emperor หรือชื่อไทยก็คือจักรพรรดิโลกไม่ลืมค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ชีวประวัติของจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ที่มีนามว่าอาเซียนเจโลปูอีอ่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าปูยีรู้จักใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คนไทยจะเรียกว่าปูยีนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของผู้กำกับที่เพิ่งถึงอสัญกรรมไปเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือเบอร์นาร์โด เบโตลุซีนะคะ เป็นผู้กำกับชาวอิตาลี ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยชนะรางวัลออสการ์ถึง เก้า รางวัล ซึ่งรวมไปถึงรางวัลอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ ไปยังอีกเวทีหนึ่งก็คือเวทีลูกโลกทองคำนะคะ ชนะไปถึง สาม รางวัลเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงรางวัลภาพยนตร์ประเภทดราม่าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการการันตีอย่างดีเลยค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ สมควรต้องไปหามารับชมกันแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เอิญก็จะมีการเล่าวิจารณ์นิดหน่อยแต่เอิญจะไม่เป็นการสปอยใดๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปดูเอาเองนะคะ อ่าค่ะ อย่างที่เอิญบอกตั้งแต่แรกนะคะ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเล่าถึงชีวประวัติของจักรพรรดิผู่อี ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนก่อนที่จะเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐภายใต้ ระบบคอมมิวนิสต์อย่างเต็มตัวนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยดูมาก่อนนะคะ แม้หนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีอายุอานามนานกว่า สามสิบสอง ปีแล้วนะคะ แต่การเล่าเรื่องเนี่ยไม่ได้รู้สึกเก่าหรือเชยแต่อย่างใดนะคะ ภาพยนตร์เนี่ยจะเล่าสลับกันสองช่วงเวลาก็คืออดีตกับปัจจุบัน โดยมีการแบ่งแยกโทนสีที่เห็นได้ชัดก็คือ อดีตจะเป็นภาพโทนสีน้ำตาล ปัจจุบันจะเป็นภาพโทนสีฟ้าอมเทานะคะ เพื่อไม่ให้งงสงสัยอะไรแต่อย่างใด อืม เนื้อเรื่องเนี่ยจะเปิดด้วยผู้อีแหละค่ะ แต่ไม่ได้เป็นจักรพรรดินะคะ ในฐานะอาชญากรสงครามโลกค่ะ อ่า ซึ่งอันนี้คือ part ปัจจุบันนะคะ ก็คือผู้อีเนี่ยโดนจับเป็นอาชญากรสงครามโลก อยู่ในคุกที่รัฐบาลเนี่ยจัดไปให้ และภาพก็ตัดย้อนไปในอดีตอีกค่ะ ก็คือเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ผู้อีอยู่ในช่วงวัยสามขวบ แล้วก็ถูกพรากจากบ้านเกิดเข้ารับตำแหน่งจักรพรรดิจีนอย่างไม่รู้ตัวนะคะ เขาเติบโตในพระราชวังต้องห้าม พระราชวังต้องห้ามนี้นะคะ ผู้หญิงอาศัยอยู่ได้อย่างเดียว แล้วก็ผู้ชายที่อาศัยอยู่ได้เนี่ยต้องเป็นจักรพรรดิเท่านั้น นะ ราชวงศ์ต้องห้ามนี้นะคะ ที่ว่าผู้อีได้เติบโตมาเนี่ยเข้มงวดในด้านจารีต เขาเนี่ยไม่เคยเห็นโลกภายนอกแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เขาเนี่ยต้องทำตามสิ่งที่เหล่าขันทีกับพระสนมแนะนำ แม้กระทั่ง ในเรื่องการเลือกคู่ชีวิตด้วยค่ะ อ่า เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาเป็นประมุขของประเทศ แต่เขาขาดสิทธิแทบทุกอย่างภายใต้กฎมนเทียนบานของกษัตริย์ แม้แต่การอยู่ด้วยกันกับพ่อแม่ เขายังไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยกันเลยค่ะ อ่า เขาชีวิตของเขาเนี่ยมีคนขีดวางทุกอย่างให้เพียงแต่เขาต้องเดินตามทางเท่านั้นห้ามออกนอกลู่นอกทางทางเป็นเด็ดขาด ซึ่งเป็นงานสะท้อนการเจริญเติบโตของผู้อีแต่ละช่วงวัยตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยหัวเลี้ยวหัวต่อเข้าวัยรุ่น ซึ่งเขารับรู้ทางด้านการเมืองโลกการเมืองจีน อ่า เรื่องนี้นี่แหละค่ะ ทำให้เราเห็นว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยทำไมถึงเป็นอาชญากรสงครามหรือเป็นนักโทษในคุกได้ ซึ่งเราจะได้เห็นในแต่ละช่วงเวลาชีวิตของเขา ในหนังเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้บอกอย่างอคติว่าผู้อีเป็นคนผิดหรือเป็นคนถูกอะไรแต่อย่างใดแต่เขาเนี่ย ภาพยนตร์เนี่ยได้บอกไว้เป็นกลางอย่าให้มีอคติอ่า ส่วนในแง่ของการอิงประวัติศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะถ่ายทำในวังต้องห้าม ซึ่งเป็นการใช้สถานที่จริงแห่งแรก ซึ่งปกติวังต้องห้ามไม่เปิดให้สถานไม่เปิดให้ถ่ายทำจริง อืม แล้วก็เราจะได้เห็นถึงชีวิตอันน่าเห็นใจของจักรพรรดิผู่อี ซึ่งเขาไม่มีอิสระอย่างแท้จริง ผู่อีเปรียบเสมือนหุ่นเชิดตลอดชีวิตจนแม้กระทั่งเขาเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ เขาเหมือนได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง อ่า เมื่อเอิญพูดจบแล้วทุกคน สนใจอยากไปดูกันบ้างไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ